เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านทำเลดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ติดแม่น้ำครับ แม่น้ำใหญ่กว้าง มีลมโชยเย็นสบาย วิวสวยๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ภายในพื้นที่ก็มีต้นไม้ผลไม้ปลูกให้แล้ว สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วด้วยนะครับ เป็นต้นมะม่วงตามรูปนี้เลย ตัวบ้านนะครับเป็นบ้านปูนบ้านพร้อมที่ดินนะครับ พื้นที่ ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวา สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ โครงสร้างไม่แตกไม่ร้าวครับ ไม่ทรุดโทรม หรือถ้าอยากให้สวยเหมือนใหม่ก็ทาสีนิดหน่อยสวยเหมือนใหม่เลยครับ บรรยากาศดีร่มรื่นลมเย็นสบายครับ มีต้นไม้ให้ร่มเงา แล้วก็มีลมพัดโชยจากแม่น้ำครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับ ติดแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามก็คือสปป.ลาวแล้วนะครับ ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านครับ ใกล้ตลาดใกล้ชุมชน ไม่เปลี่ยวไม่กันดารอยู่อาศัยได้ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า บ้านเล็กที่พร้อมโฉนดคุดแดงพร้อมครับ อยู่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยวิวดีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ทั้งบ้านทั้งที่ดินขายเพียง หนึ่งล้านบาทครับ บ้านยังสภาพดีอยู่เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ